ครับผมในการที่เราจะ เพาะเม็ดนะครับการเพาะเม็ดก็คือการเราแช่น้ำก่อนนะครับวิธีการที่เราจะเห็น ให้มันเกิดอัตราการงอกเมื่องอกออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะไปหยอด ในหลุมได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการ เพาะเม็ดก็ไม่ยากนะครับให้เราแช่น้ำคืนหนึ่งนะครับหรือแช่กลางวันก็วันหนึ่งนะครับพอแช่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็มาห่อผ้าพอห่อผ้าเสร็จแล้วหรือก็ได้ กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็เอากล่องพลาสติกกล่องซุปเปอร์แวร์กล่องอะไรก็ได้นะครับ ในเมื่อเราเห็นว่าแช่น้ำเนี่ยครับพอแช่น้ำเสร็จนะครับอันนี้กระป๋องก็แช่น้ำพอแช่น้ำเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าก็ได้นะครับหรือ เอากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับมาวางให้ ชุ่มนะครับแล้วก็เกิดความชื้น พอเสร็จแล้วเราก็จัดการเอาผ้ามาห่มนะครับพอผ้าห่มแล้วก็เอาฝาปิด ถ้าเป็นกล่องซุปเปอร์แวร์ก็เอาฝาปิดได้เลยนะครับหรือว่าเป็นกล่องฝาคู่ก็สามารถใส่ฝางับได้เลยนะครับนี่คือวิธีการเพาะเม็ดง่ายๆหลักการทั่วๆไปนะครับพอเราใส่แล้วก็ สามารถที่จะเอามาใส่หลุมพอใส่หลุมเสร็จแล้วเราก็รดน้ำ วิธีการรดน้ำถ้าเรามีผ้าปิดนะครับข้อดีก็คือ1รักษาความชื้นแล้วอัตราการงอกก็จะสูง นะครับเพราะฉะนั้นพอรู้ว่าเริ่มนะครับอันนี้ก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมาผิวดิน พอเริ่มออกจากผิวดินเราก็เริ่มเอาผ้าออกนะครับ ส่วนอันไหนที่เพาะใหม่ก็จะเอาผ้าปิดเข้าไว้ นะครับเอาผ้าปิดเข้าไว้เพื่อรักษาความชื้น เราก็รอจนกว่าจะเกิดการงอกจากหลุมแล้วเราถึงจะเอาผ้าออกนะครับหลักการง่ายๆ นี่คือวิธีการเพาะเม็ด หน่อไม้ฝรั่งนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่สมาชิกสนใจก็สามารถทำตามได้นะครับไม่ได้ยากเลยนะครับพอเราใส่แล้วประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นสวยขนาดนี้ครับผมพอขึ้นสวยขนาดนี้แล้วเราก็ถึงสามารถจะเตรียมถุงนะครับเพื่อจะ เตรียมใส่นะครับแล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุนะครับ อันนี้ของเราไม่ได้ผสมดินนะครับใช้อินทรีย์วัตถุของเรา 100% แล้วเราก็ ใช้ใส่ถุงกดถุงให้แน่นๆนะครับเมื่อกดถุงแน่นๆแล้วเรารดน้ำให้เปียกก่อน นะครับรดน้ำให้เปียกพอรดน้ำเปียกเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาเริ่มใช้นิ้วโป้2อันนะครับ เอามาจกตรงกลางๆแล้วก็แหวกพอแหวกเสร็จแล้วเราก็ถอดออกจากหลุม พอถอดจากหลุมแล้วก็ใส่นะครับพอใส่แล้วก็รดน้ำ หลักการง่ายๆนะครับอันนี้เราเพาะหลุมหนึ่งเราจะใช้อยู่ประมาณ2เม็ดนะครับบางทีก็เม็ดหนึ่งทีก็2เม็ดหรือว่าใส่2เม็ดอาจจะขึ้นเม็ดเดียว ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งต่างประเทศที่เรากำลังเริ่มทดลองนะครับเริ่มทดลองเพราะฉะนั้น เวลาเราวางนะครับ วิธีการเพาะหลักการง่ายๆเมื่อเราวางแล้วเนี่ยในหลุมเนี่ยบางทีเราก็ใช้วิธีการเอาฟางคลุมให้เกิดความชื้นนะครับ อันนี้เราใส่ถุง นะครับ เราใส่ถุงก็จะค่อยๆโตไปเรื่อยๆนะครับ โตไปเรื่อยๆ อันนี้เรายังเพาะใส่ถาดอยู่นะครับ เพื่อมันสวยงามแล้ว แล้วเราก็ถึงจะเริ่มนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่าต้นเล็กเรียว นั่นแสดงว่ามันอยู่ในร่มเกินไปนะครับ มันจะสูง อันไหนที่
กับตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับที่เรากำลัง เก็บข้อมูลหน่อไม้ฝรั่งครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคโควิดเราไม่ค่อยได้เดินทาง เราก็เลยหาตัวที่ พัฒนาออกมานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การที่เราเพาะกล้านะครับ การเพาะกล้าการ หยอดเม็ด การแช่เม็ด นะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์มาจากประเทศนอกทั้งหมดนะครับ พันธุ์จากประเทศนอกทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กำลัง ทำนะครับกำลังทำแต่อย่างที่พูดไปหลายๆเที่ยวแล้วนะครับ ก็ที่ให้เห็นนะครับ อย่างเช่น2ตัวนี้ต่างกันตรงไหนนะครับ ทางนู้นอาจจะ เราเพาะแล้วอยู่ในร่มนะครับ เพาะแล้วอยู่ในร่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราเพาะกับแดดเลย มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆว่า ค่ามันต่างกันไหม ตรงนี้ก็จะ ต่างตรงที่ว่าต้นจะเตี้ยแล้วก็เริ่มเป็นใบละ แต่อันโน้นเมื่ออยู่ในร่มมันก็จะพุ่งหาแสง เพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าต้นไม้แต่ละอย่างเนี่ยทุกอย่างต้องการหาแสงหมด เพราะฉะนั้นถ้าไว้ในร่มดีไหมมันก็ขึ้นเร็วสูงเร็ว แต่ความอ่อนแอมันสูง แต่ถ้าเราเอาแดดเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องแดดจัดแล้วทำให้งอก กับมีผลกระทบ แต่ว่าการขึ้นมาแล้วมันจะแข็งแรงเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวลองติดตามต่อไปนะครับ เรื่อง หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ว่าเราจะทำไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลส่งกับ สมาชิกนะครับ เราอยากเห็นหน่อไม้ฝรั่งที่กินแล้วปลอดภัย 100% อย่างน้อยเราปลูกไว้สัก 10 ต้น 20 ต้น เพราะหน่อไม้ฝรั่งมันจะมีหน่ออยู่ตลอดนะครับ หน่อตลอด พอต้นมันแก่เราก็สามารถบริหารจัดการต้น แล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็หมกมันก็ออกหน่ออีกนะครับ เอาไว้ผัดเอาไว้ต้มเอาไว้แกงเอาไว้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือหน่อไม้ฝรั่งครับ